บอกว่าเร็ว
มาแบบเงียบๆมาแบบเงียบ
มาแบบติด speed ครับ
เหงาอ่ะ
ไปแล้วนะเริ่มนะ
อ่ะพรีเซนเตอร์จ้า
อ่ะพี่จะ
เขาไปกันหมดแล้วเหรอ
ดูของนู้นกันหมดพรีเซนเตอร์สุดหล่อวันนี้ครับแคมเปญใหม่หมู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 
ครับ ใช่วันนี้ก็เป็นแคมเปญใหม่นะครับหมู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 เป็นหมูแท่งกรอบเจ้าสัวครับก็เป็นแคมเปญที่เอ่อเป็นกิมมิคที่อยากจะสร้างประสบการณ์ให้กับเอ่อลูกค้าทุกคนว่าโอเคเราได้กินหมูแท่งกรอบที่แบบเป็น snack เพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็ได้เล่นประสบการณ์แบบสายมูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่ากินแล้วเลิศเลยกินแล้วดวงดีด้วยอย่างนั้นเหรอ
กินแล้วกินแล้วดวงดีด้วยครับมีประสบการณ์สมมติว่าถ้าเกิดว่าเอาแกะฉีกซองอะไรเงี้ยแล้วเกิดว่าไปสแกน คิว อาร์ code เขาก็จะจะสุ่มดวงมาให้ด้วยว่าดวงวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
สองปีกับเจ้าสัว
เป็นเหมือนแบบเป็น เซียมซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พูดถึงความอร่อยของเขาก็ยังยืนหนึ่งอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับคือความอร่อยก็คือยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งแน่นอนครับผมแล้วก็เป็น snack ที่แบบมีโปรตีนสูงด้วยแล้วก็เป็น snack ที่เรียกว่าอบด้วยนะครับแล้วก็ไม่ทอด
แล้วหุ่นดีด้วย
กินแล้วกินแล้วหุ่นดีเลยครับ
เหมือนเจมส์ใช่ไหมเหมือนเจมส์เลยไหม
ช่วงนี้ก็ว่าไม่ได้ครับ ปฏิเสธได้ยาก
ก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้องโชว์ซิกแพคแน่ๆเลย
หรือว่าหรือว่า
ช่วงนี้ช่วงช่วงช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าตอนนี้ออกกำลังกายอะไรเงี้ย
เอาฝากหน่อยครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเจ้าสัว
เอาฝากเจ้าสัว
โอเคก็ฝากด้วยนะครับกับแคมเปญหมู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 นะครับเป็นเอ่อหมูแท่งหมูหมูหมูแท่งกรอบเจ้าสัวนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองชิมอยากให้ทุกคนได้ไปลองชิมกันนะครับรับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอน
นี่ล่าสุดค่ะหวานจังเลยอ่ะไอจีมดขึ้น
หมดขึ้นอีกแล้วเหรอครับ
มดขึ้นอีกแล้วอ่ะยังไงคะเรา
มดขึ้นบ่อยอ่ะ
เออ
เป็นมันก็
ว่ามันเกิดหวานที่สุดในสามโลก
เอ้ยหวานที่สุดสามเอ่อเป็นอวยพรวันเกิด ถามว่าหวานแบบหมดขึ้นไหมก็ อันนี้ไม่ชัวร์เพราะว่าปกติก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าหวานอยู่แล้ว
อ๋อ หวานอยู่แล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
เป็นอย่างนั้นครับ
ปีนี้มีของขวัญพิเศษอะไร
ปีนี้มีความพิเศษอะไรให้เขาเอ่อ จริงๆมีซื้อของขวัญให้นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ตอนแรกก็คิดว่าจะจะหาไม่ทันเลย
เป็นแนวเซอร์ไพรส์หรือว่าเขาเลือกมาหรือว่ายังไงคะ
แต่ว่ามี เอ่อก็เอาไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าไงบ้างเขาถูกใจไหมคะ
ก็ก็ถูกใจถูกใจอะไรครับก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นของชิ้นใหญ่อะไร น่ารักกันหรอก
บอกได้ไหมเอ่ยว่าเป็นแบบอะไร
อ่ะอย่าง
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้เหรอเป็นความลับ
มีความลับ
อ่ะอย่างพอเราลงไปค่ะ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆมาแซวกระหน่ำขนาดไหนคะ
ส่วนใหญ่มีแต่เพื่อนๆมาแซวครับ ก็มาแซวว่าแบบหวานจังอะไรอย่างเงี้ยอ่า
หลายคนก็แบบมีติ้วคำว่าแบบเนื้อคู่อะไรแบบนี้
มีมีฟิวเนื้อคู่ด้วยเลยเหรอฮะ
อ่า อันนี้คือความรู้สึกแบบว่าที่เราอยากจะบอกเขาเลยใช่ไหมคะ
ว่าอ๋อ
แคปชั่นแคปชั่นเราอ่ะ
อ๋อ ผมลืมไปแล้วขอโทษ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คือไม่หมายถึงว่าลืม
เพราะว่าลงหลายแคปชั่นเราอ่ะ
ขอโทษจริงๆคือตอนนี้แบบว่าเอ่อค่อนค่อนข้างรัดตัวนิดนึงครับ
อ่า
โอเคโอเค อืมโดนแน่เอ่อ
โดนแน่
เนื้อ
ของตัวก่อน
อ๋อเดี๋ยวออกออกตัวไว้ก่อนดักดักไว้ก่อนอ่าโอเคแคปชั่น
เออ
ร้อนเลย ครับผม
ทำไมคะได้ได้แต่ใดมาคะแคปชั่นเหล่า
เนี่ยคุณ
อ๋อเตรียมไว้เพื่อวันนี้วันพิเศษโดยเฉพาะ
นั้น
หรือต้องการจะบอกเขาว่าคุณเป็นเนื้อคู่ผมนะ
เลยไหม
ก็เป็นแคปชั่นตลกตลกฮาๆครับก็เลยแบบว่าค่อยๆเขียนไล่ไปอะไรเงี้ย
อ่า คือมีหลายอันด้วยนะมีหลายอันด้วยนะ
ก็พยายาม collect รู้สึกถ้าจำไม่ผิด
ไม่ไม่อยากมีอะไรเพิ่มนะ
แหมมีประมาณประมาณสามสามอันสามอันครับ
สามอันทำไมต้องเป็นสามอันนี้คะเลือกยังไงอ่ะ
เลือกยังไงก็ไปลองมีแบบมีแอบไป search หาบ้างอะไรเงี้ยครับก็ลองแบบลอง
อ่า
ลองคิดเล่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับ
มันเข้ากับสถานการณ์ชีวิตช่วงนี้พอดีเป๊ะเลย
ครับ
อ่า
กลัวเพราะว่าไงบ้างเรื่องแคปชั่นนะคะ
แคปชั่นเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ
บอกให้ทุกคนทราบหมดแล้วว่าเขาเป็นเนื้อคู่อะไรแบบ
อ๋อ คือเอาคือเอาจริงๆอ่ะคือแคปแคปชั่นอ่ะเขาก็รู้ว่าเป็นแบบมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสไตล์เรา
เป็นสไตล์หมายถึงว่ามันเป็นแบบมันเป็น character เฉยๆคือมันเป็น character แบบว่าเป็นเป็น
character
character เราที่แบบลงแคปชั่น อ๋อครับนั่นคือผม
ครับก็คือเป็นทางเรือจองแล้วว่าเป็นเนื้อคู่
อ๋อ ครับผม
อ่าร้อนๆนะคะวันนี้
ครับ ผมลืมไปแล้ว
อาเจแต่ว่าพอตอนนี้คือเหมือนกับว่าหลาย ๆ อย่างมันลงตัว
ลงตัว
โอเค
บ้านเสร็จอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่ามัน
แล้ว ไปอีก step หนึ่งแล้วใกล้พร้อมแต่งงานหรือยัง
เรือนหอแล้ว
อ๋อคือหลายๆคนแบบว่าดูจับสังสังเกตอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า
ก็สังเกตเก่งเอ่อ ตอนนี้ก็ ยังแน่นมากๆอยู่เลยฮะหมายถึงว่าด้วยมัน ด้วยเนื้องานด้วยเนื้องานตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นมากๆพอสมควรเลย
step มันมาก step มันมากขึ้นไปไหมอะคะ
step มันมากขึ้นไปไหมเหรอคือคือคือเอาจริงๆนะเอาเอาแบบซีเรียสไหมแบบจะได้ไม่ตลก
ความพร้อมของเรา
เราซีเรียสเลยจริงจัง
เลย แบบจะได้ไม่ตลกเลย
เราซีเรียสเลยจริงจังเลย
คือคือเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็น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 คู่ผมแล้วกันนะคือคู่ผมว่าเป็นลักษณะแบบนี้มานานแล้วแต่ประเด็นก็คือเราไม่ค่อยได้เหมือนกับออกสื่อให้ทุกคนเห็น เอ่อเวลาออกสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นแบบเป็นที่พูดถึงหรือคาดเดาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแต่ถ้าถามว่าแบบหวานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือปกติแล้วอ่ะก็ ไม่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 ใช่คู่ที่แบบหวานหยดเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นลักษณะของการแบบการเป็นเพื่อนกันมากกว่า
อ่ะแต่หลายคนก็สงสัยตกลงว่าบ้านหลังใหม่นี้เป็นเรือนหอหรือเปล่า
บ้านหลังใหม่เป็นเรือนหอหรือเปล่า
อ่า
คือเอาจริงๆประเด็นแรกกับผมไม่ ผมไม่ได้คิดว่าสร้างเพื่อที่จะเป็นเรือนหอคือจุดประสงค์แรกอ่ะคือแค่แค่อยากแค่อยากมีบ้านที่มีแบบมีบริเวณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในอนาคตอะถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรก็ก็เป็นเรื่องของอนาคต
ก็คือเป็นเรือนหอนั่นแหละ
อ่ะ ถามให้งง
โอเคก็
ถามให้แบบ
คือ
ก็คือสามารถ
อนาคตอาจจะ
อาจจะ
คือถ้าเกิดว่ามันจะแปลงเป็นเรือนหอแล้วหมายความว่ามันต้องสถานะเปลี่ยนก่อนมันมันถึงจะเตรียมตัวเป็นเรือนหอได้แต่ในความตั้งใจแรกเนี่ยคือไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องนั้นแค่นั้นเอง
แต่ความ
แล้วแล้ว
แต่ความพร้อมของบ้านหลังนี้มันคือเหมาะกับการที่อยู่แบบว่าเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวได้เลย
สร้างครอบครัวได้เลยไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะต่อให้ต่อต่อให้เราไม่ได้พูดถึงประเด็นสร้างครอบครัวกันน่ะก็อาจจะไม่มีปัญญาสร้างหลังอื่นแล้ว คือประเด็นมันอยู่ที่ตรงนั้น
อ๋อ
คือโอเค สมมุติถ้าเกิดว่ามีตังค์มากมายอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ายังจ้างอยู่
เออ
ก็โอเคอาจจะแบบไปสร้างหลังอื่นได้อ่าแต่ว่าคือในณ
อ่า
moment นี้
อ่าบ้านหลังนี้ก่อน
ในในณ moment นี้ก็คงต้องเป็นบ้านหลังนี้ก่อน
อ่าแล้วสถานะนี้อัพเมื่อไหร่คะ
ตอนนี้งบมันไปไปเกินที่เราจำกัดไว้หรือยัง
โอ้มันไปนานแล้วแหละครับใช่
ไปขนาดไหนเอ่ยบอกได้
เออ
บอกบอกไม่ได้เลยครับมันเป็นเรื่องน่าอายนิดหน่อยแต่ว่าก็มันก็ไปไกลแล้วแหละ
อ่า
ร้อยยัง
เออเออ
ร้อย
บอกบอกไม่ได้เลยครับ
ร้อยล้าน กลมๆเลขกลมๆบอกไม่ได้
บอกบอกบอกไม่ได้
เออ เออ
แต่ว่าเรื่อง
แต่ว่าเรื่อง
ไปไกลไปไกลครับไปไกลไปไกลคือคือคือมันเป็นเหมือนกับเอ่อ
อืม
สิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อนแหละคือแต่ว่าพอพอทำมามันก็จะ อยากได้นั่นอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
บ้าน บ การสร้างบ้านของแต่ละคนมันจะมีความเหน็ดเหนื่อยที่ไม่เท่ากัน การเดินทางต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนถูกหลอก ถูกอะไรอย่างงี้เจอไหมคะ?
อ่า ช่างอ่ะช่าง
ก็ก็ มีมีครับมีปัญหาครับแต่แต่ว่าผมก็ลองไปซาวเสียงกับทุกๆคนดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาหมด
อืม
เราก็เลยสบายใจว่าอ๋อก็อาจจะแบบ
ไม่ได้โดนคนเดียว
ใช่อาจจะไม่โดนคนเดียว
เหรอ กลายสบายใจเฉยเลย อย่างเงี้ยเหรอ
คือผมว่าคือคือปัญคือปัญหามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับหมายถึงว่ามัน มันยากมันยากมากๆที่เราจะสามารถแบบอธิบายได้ว่ามันเกิดจากจุดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันมีหลายๆปัจจัยที่ที่เดินทางไปถึงการแตกหักกับผู้รับเหมาซึ่งเป็นประเด็นสุดคลาสสิกกับผู้ทำบ้านและผู้รับเหมา
อืม อืม
จะพูดได้เลยว่าเราทำ
เวลาเจอปัญหา เวลาเจอปัญหาอะไรพวกนี้เราจัดการยังไง
ก็ก็เคลียร์อย่างเดียวเลยครับ
เรียง
หมายถึงว่าก็ก็เรียกว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับหมายถึงว่าบ้านบ้านหลังนี้ค่อนค่อนข้างใช้เวลาเยอะ
เออ
อืม
มากๆในในในการสร้าง
โดน โดนไปเยอะไหมคะ?
งบบานเหรอ
ก็ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นงบงบบานงบบาน
อ่า
ก็คือทำงานมาเพื่อบ้านหลังนี้เลยที่ผ่าน
มีเรื่องแก้ไข
เออ
มา
คือเอาจริงๆเราก็ไม่ตั้งใจหรอกหมายถึงว่าคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นขนาดนี้อะไรเงี้ยมันมันจับพลัดจับผลูทั้งหมดเลย
อืม อ
มันก็เลยกลายกลายออกมาเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นกันอะไรเงี้ย
ื ม คือว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เต็ม
ใช่
ก็บานไปเลย
ใช่ใช่ครับใช่
อ่ะโอเค
เอาเรื่องเอาเรื่องละครให้น้องนิดนึงดิเอาละครโลกหมุนรอบ
อ่า
สาธุครับ
เออสาธุ
จะ on แล้วครับ
อ่ะยายโบยายโบ
เออ
ครับ
จะ on แล้วละคร
เออ
ช่วยนิดนึงครับ
ตัวนิดนึงครับ
ไม่คือละครละครเรื่องใหม่วันจันทร์หน้านี้แล้วนะครับวันที่ยี่สิบสอง
จ้ะ
ยี่สิบสาม
เออ
ยี่สิบสองยี่สิบสองก็เป็นวันจันทร์อังคารนี้แล้วนะครับที่จะได้ดูเรื่องใหม่โลกหมุนรอบเธอครับ
ค่ะ ค่ะ นะ เออ
มีพี่โบเมลดาแล้วก็พี่ไอซ์พาริสใช่
เรื่องนี้สนุกยังไงคะ
ผมว่ามันเป็นเคมีที่ แปลกคือโอเคถ้าเกิดว่าเราเล่นละครแบบกับกับในช่องของเรากันเองอะไรเงี้ยครับก็จะมีเคมีแบบนึงแต่ว่าพอดีว่ามีพี่ไอซ์มาบวกด้วยอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนกับไวท์ใหม่ๆใน ในในในการในการแสดงของพวกเราทั้งหมดด้วยนะครับหมายถึงว่าทั้งหมดทั้งแก๊งเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อค่อนข้างแปลกใหม่เลย แล้วก็ด้วยเรื่องราว coming of age ที่เราจะเติบโตไปพร้อม ๆ กับในตัวละครในตัวละครทั้งหมดที่ที่มีในเรื่องนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจ
ได้กลับมาเป็นเด็กน้อยด้วยใส่ชุดนักเรียน
ใช่ครับ ก็มาตั้งแต่มัธยมแบบสิบห้าสิบหกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไปสาย
ใสๆเลย อ๋อในในช่วงแรก ๆ ที่ทุกคนได้เห็นกันก็คือเป็นช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงที่ผมว่าเฮฮามากๆมันก็ตลกมากๆในช่วงแรก
ห้ามพลาดเนาะรอดูยี่สิบสองกรกฎาคม
ๆครับ ก็ฝากด้วยนะครับวันจันทร์หน้านี้แล้วนะครับสำหรับโลกหมุนรอบเธอครับ ช่องสามครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่เจอ